ชาวเน็ตส่องสตอรี่เจอเบลล่าราณี กับวิลชวิณ ช็อตนี้หวานหวาน ยอมใจชาวเน็ตมือแคปที่ล่าสุดบอกเลยว่าตามขุดตามสืบ ความหวานความน่ารักของคู่รักที่ถูกจับตามองมากที่สุดในนาทีนี้อย่างเบลล่าราณี และหวานใจคนใหม่ นักธุรกิจหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์แบบสุดๆ ล่าสุดแคปภาพของทั้งคู่ ได้จากสตอรี่ไอจีของเพื่อนซี้ร่วมก๊วนของเบลล่ากับช็อตที่ทั้งคู่นั่งเคียงข้างกันกำลังพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างออกรสงานนี้ชาวเน็ตรายอื่นๆบอกอะไรจะตาดีเวอร์ คลิปแค่เสี้ยววินาทียังไปเจอจนได้ ยอมใจชาวเน็ตไทย ยิ่งกว่าโคนันอีกจ้า สำหรับเบลล่าราณี และวิลชวิณ เจียรวนนท์ตกเป็นข่าวกำลังคบหาดูใจกัน ก่อนที่ต่อมาเบลล่าจะออกมายอมรับว่ากำลังสานสัมพันธ์กันจริง พร้อมเผยจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่ เกิดจากการเจอกันบนเครื่องบิน ทำความรู้จักกันตอนเครื่องดีเลย์ และตัวเองก็ใส่แมส ต่างคนต่างไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนไทย เพราะเวลาเดินทางเบลก็ใส่แมสอยู่แล้ว และก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ขอไม่ลงรายละเอียดลึก ล่าสุดคุณแม่ปานี คุณแม่ของเบลล่า ออกมาเปิดใจสั้นๆถึงว่าที่ลูกเขยว่ารักครั้งนี้แม่ไฟเขียวเต็มที่